ไม่เห็นเทรนด์นี้คือกำลัง แมส มากที่ต่างประเทศ เมย์จะมา create เมนูไข่ต้ม หก แบบ อันแรกนะคะเป็นรสไส้กรอกไทย น้องแหนมตุ้มจิ๋ว รู้สึกว่ายังดูไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ นี่ รสแหนมนะคะ อันต่อมานะคะจะเป็นมาม่าเกาหลีค่ะ ว้าว อุ้ยมันใหญ่กว่าไข่แล้วอะน้องยังดูไม่ค่อยเผ็ดเลยอะราดซอสเผ็ดลงไปอีกชั้น กิมจิลงไปด้วย ทุกอย่างในวันนี้เป็นของที่เมย์ชอบกินหมดเลย ต่อมาเป็นนัตโตะ ปกติคนญี่ปุ่นก็กินนัตโตะกับไข่ดิบอยู่แล้วปะน่าจะรสชาติออกมาดีเลย แต่ถ้าใครกินนัตโตะไม่ได้ก็ <laughs> ใส่ลงไป ต่อมาเมย์จะเอาเบอร์เกอร์มาใส่ เพิ่มความ healthy ด้วยผักกาดแก้ว เอานี้ใส่ลงไปใบหนึ่งเนื้อบดกับชีส คัสตาร์ด ซอสมะเขือเทศด้วย ต่อมาก็เป็นของโปรดเมย์นะคะ ส้มตำ ชิมคำหนึ่ง อืม คือท็อปปิ้งแน่นมาก smoked salmon capers นะคะ เอ้า น้องไม่ให้เข้า อุ้ยอุ้ยสามลูก Finally นะคะ เสร็จแล้ว ทุกคนลองทายเล่นๆสิว่ารสชาติไหนจะออกมาอร่อยสุด